บิตะ โดยลักษณะและอุปนิสัยนี่ไอ้ใจแอนนี่มันตัวใหญ่ พลังมันเยอะทั้งพลังในระบบนอกระบบ แต่ไอ้นี่วันๆคิดแต่จะแย่งของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เชียวละไอ้ใจแอนนี่เชียวละอะไรมันแย่งมันยึดได้ก็ยึด อะไรมันหัวได้มันก็หัวไอ้ใจแอนนี่เชียวละ ไอ้ซูเนโอะนี่ลักษณะนิสัยตามท้องเรื่องนี่ไอ้นี่มันคิดว่ามันฉลาดกว่าเพื่อนอยู่ตลอดเวลา พูดเก่งพูดเยอะแต่ทำอะไรไม่เคยเข้าท่ากับเขาหรอก ไม่รู้เวรกรรมอะไรมันเป็นลูกไล่ไอ้ใจแอนอยู่อย่างสม่ำเสมอมันมีอะไรมันก็เอาไปทูลหัวให้ไอ้ใจแอนหมด ร้อยห้าสิบเสียงมันก็เอาไปให้ไอ้ใจแอนหมด ส่วนโนบิตะโดนประจำบางทีก็โดนไอ้ใจแอนรังแก บางทีก็โดนไอ้ซูเนโอะใช้เล่ห์เหลี่ยม แต่โนบิตะดีอย่างครับเพราะมีของในกระเป๋าวิเศษของโดเรมอน คือคะแนนเสียงที่ท่านให้ตลอดมา เที่ยวนี้ช่วยกันอีกทีนะพี่
เรื่องโดเรมงโดเรมอนแต่ผมรู้ ว่าพี่เต้นเนี่ย ไม่ได้ดูโดเรมอนครบทุกภาคแบบผมหรอกมาอุปโลกโนบิโตะโนบิตะแต่พี่เต้นไม่รู้นิสัยที่แท้จริงของโนบิตะไอโนบิตะมันทำไงฮะมันเคยขยันเรียนไหมมันเคยขยันทำงานไหมเอะอะมันจะไปดีลเอาของวิเศษจากโดเรมอนใช่ไหมมันลักลอบไปดีลเอาอภิสิทธิ์จากโดเรมอนใช่ไหม และที่พี่เต้นบอกว่าโดเรมอนมันคือประชาชนไม่ใช่เลยโดเรมอนที่แท้จริงของโนบิโตะของโนบิตะฝั่งกันโน้นก็คือลุงที่มันก่อรัฐประหารมานั่นไง ไปดีลขออภิสิทธิ์ไปดีลขอเอกสิทธิ์นั้นโน้นนี้แล้วสุดท้ายจุดจบของโนบิตะตอนท้ายเรื่องเป็นยังไงสุดท้ายทำชิบหายบรรลัยหมด ดีลทุกครั้งชิบหายทุกครั้งโนบิตะทำเพื่อนบรรลัยทุกตอนเหมือนกันตั้งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้าย แล้วก็ยังไม่รู้จักสำนึกพี่เต้น ถึงกับบอกว่าหน้าด้าน ผมตั้งคำถามตอนพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์หลอกมวลชนตัวเองแล้วไปรวมกับลุงวันนั้นยิ่งกว่าหน้าด้านหรือเปล่า เคยขอโทษหรือยัง เคยขอโทษประชาชนหรือยังณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แล้วยังให้หัวหน้าพรรคไม่ขอโทษเงียบเงียบเจียมเจียมไม่ว่าแต่ยังทำร้ายจิตใจมวลชนด้วยการบอกว่าอะไรนี่เป็นเทคนิคหาเสียง พรรคของเราทำผิดทำพลาดผมพูดจริงๆไม่น่าด้านเป็นบางพรรคที่กล้าพูดว่านี่คือเทคนิคหาเสียง นี่คือผมไม่เข้าใจเลย ว่าคุณลืมส่องกระจกดูตัวเองหรือไงณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ